เรามาอัปเดตชวนชมของสวนอีสานนะครับ แต่ละต้นก็กำลังเริ่มจะออกดอกครับ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ พอมีดอกแล้วก็พอมาหนาว มันก็เลย ทำให้ชวนชมบางที ดอกกำลังจะมาบางทีเจอหนาวเจออากาศไม่ดีครับ อ้าวก็ร่วงมามาเจอร้อนอีก นะครับ แต่ช่วงนี้กำลังเริ่มจะอากาศก็เข้าสู่สภาพปกติแล้ว แต่ก็รดน้ำช่วยเขานะครับ น้ำช่วยเขา นี่นะครับ ช่วงนึงก็ติดออกดอกเต็มแล้วครับตอนนี้พอดอกร่วงก็ใบกำลังออกมานะครับ แต่ก็จะมีดอกบังปะปลายนะครับ ตัวนี้ก็คือ วังเตี้ยนะครับ วังเตี้ยตัวเดิมไอ้รถถังนะครับ ตัวนี้รถถัง หนาครับ เตี้ย ตัวนี้ลูกเพชรอีสานนะครับ เพชรอีสาน จะขึ้นมาข้างบนนะครับ มาข้างบน กับพุ่มๆตัวนี้ก็เป็นลูกเพชรอีสานนะครับ ก็จะมีอยู่ข้างบนนี้จะมีราชินีพ่อเมล็ดนี่ครับ ราชินีพ่อเมล็ดก้ามสวยๆนะครับ มี เมนกลางใหญ่ๆนะครับ หลายต้น เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ราชินีม่วงหิมะนะครับ ม่วงหิมะ อ้อมมาฝั่งนี้ก็เป็นราชินีม่วงหิมะเหมือนกันดอกขาวเต็มเลยครับเนี่ยดอกขาวเต็มหมดเลย นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกเพชรอีสานนะครับ ลูกเพชรอีสาน เดินมาฝั่งนี้ครับ อยู่บน เนินที่เราทำไว้นะครับ ตัวนี้กำลังออกดอกเต็มเลยครับ ลูกเพชรอีสานกำลังเริ่มออกดอก แล้วก็มีใบบ้างนะครับ ดูสีสันงามตาไปอย่างนึง ตัวนี้ก็จะเป็นราชินีโมเล็ดต้นเดือนที่แล้วก็ออกดอกเยอะนะครับ ออกดอกเยอะ ราชินีโพเมล็ด ชมเพลินๆไปก่อนนะครับ เพลินไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกเพชรอีสานนะครับ เพชรอีสาน ราชินีมุยมานะครับ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วครับ ไม่ได้อัปเดตนานดอก โอ้โห เป็นซากุระเลยครับ เป็นดอกสีขาวมากเลย ราชินีมุยมาสวยมากครับตัวนี้ ดูดอกใกล้ๆสิครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ราชินีเพาะเมล็ดนะครับ ตัวนี้เมียนกลางใหญ่มากครับเมียนกลางใหญ่ๆมาก เป็นไม้ มีเสากลางเด่นมากครับ ฝั่งนี้จะเป็นลูกเพชรอีสานนะครับเป็นลูกเพชรอีสาน นะครับ ก็ไม่ได้ลงรายการนานแล้วนะครับ พอดีเฟซช่วงนี้ก็โดนบล็อกประจำนะครับ ก็เลยหันมาทาง YouTube แทน เดี๋ยวโอกาสหน้าจะลงให้ บ่อยๆนะครับ มีการอัปเดตบ่อยๆ ครับผม โอกาสนี้ก็ กราบสวัสดีก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ